ดราม่าร้อนระอุที่กัมพูชาเลยนะครับพอล่าสุดนักร้องกัมพูชาที่มีชื่อว่าเขมรัตเสรีมนได้มีการร้อง featuring กับ สาม นักร้องไทย ในเพลงเด้งคาราเบลต้อนรับสงกรานต์ที่จะถึงนี้แต่กลับถูกคนเขมรเนี่ยสาปส่งซะไม่มีชิ้นดี ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะวงออกคนนี้คนเดิมวันนี้ก็พิเศษแบบสุดๆเลยนะมาเจอกันแบบสองรอบตอนเช้าถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปของนะก็อย่าลืมวนกลับไปดูด้วยล่ะมันเป็นเกี่ยวกับไทยเนี่ยส่งออกไอติมไปขายที่กัมพูชานะครับเรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าน่าสนใจมากเพราะไทยกลายเป็นประเทศที่ขายไอติมให้กับกัมพูชากินกันทั้งประเทศซึ่งคนกัมพูชาเนี่ยพอรู้ถึงกับช็อกเลยนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะพูดถึงประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนชาณปัจจุบันนี้เลยเนื่องจากว่าอย่างที่รู้กันนะครับเทศกาลสาดน้ำซึ่งที่เขมรเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าโจรทนำทำเมยหรือว่าสงกรานต์นะครับแต่แน่นอนมีการสาดน้ำชัวร์ๆซึ่งแน่นอนเวลาถึงช่วงเทศกาลแบบนี้ก็จะต้องมีเพลงที่เอาไว้เต้นรำกันในระหว่างสาดน้ำมันเป็นเหมือนกับขนบธรรมเนียมของประเทศไทยที่มีกันมาอย่างยาวนานแล้วแน่นอนประเทศไทยก็มีการเปิดตัวเพลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่จะไม่ใช่เพลงแดนอะไรนะครับเป็นเพลงสงกรานต์สี่ภาษาซะอย่างนั้นแต่เพลงแนวแดนเนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงอะไรที่ดังออกมานะ แต่สำหรับที่กัมพูชามันมีอยู่เพลงหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า เด้งคาราเบลซึ่งเพลงนี้นะครับมันเป็นเพลงที่ featuring กันระหว่างสี่ศิลปิน มีศิลปินไทยอยู่สามคนนะครับก็คือบีคิงแล้วก็มีเมกก้านะครับที่เป็นตลกเก่านะแล้วก็มีพระเอกหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่านิกคุณาทิพย์นะครับ อันนี้คือศิลปินไทยสามคนนะแล้วก็มีอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นศิลปินเขมรนั่นก็คืออีตาเขมราชเสรีมนนี่แหละ ซึ่งถ้าหากลองเข้าไปฟังกันดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพลงเนี่ยค่อนข้างจะมันเลยนะครับก็สนุกสนาน ตรงตามคอนเซปต์แบบที่คนไทยชอบ เพลงเนี่ยมันก็จะออกมาแบบแนวเด้งๆอะไรประมาณนี้นะครับสาวๆก็น่าจะเด้งกันเกินเมืองนะ ประเด็นก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ถ่ายทั้งหมดเนี่ยถ่ายทำที่ประเทศไทยนะครับและภาษาที่ใช้ร้องหลักๆก็เป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีแค่ท่อนของนายเขมราชนี่แหละที่ร้องเป็นภาษาไทยบวกกับภาษาเขมรนะครับ ซึ่งเอาตรงๆพอนะฟังนะก็เฉยๆเออมันก็สนุกดีนะไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใด เพราะมันก็คือการร่วมมือกันของสองประเทศในการหาความสุขร่วมกันนะครับแต่ประเด็นก็คือคนเขมรเนี่ยไม่คิดแบบนั้นนะครับดันมาทัวร์ลงศิลปินเขมรคนนี้ในทันทีที่ออก เอ็ม วี นี้ออกมา ซึ่ง เอ็ม วี นี้เนี่ยตอนนี้ยังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่นะครับยังไม่มีแบบฉบับเต็มแค่เป็นฉบับเริ่มต้นเนี่ยคนเขมรก็แห่แหนเข้ามาคอมเมนต์เป็นพันๆคอมเมนต์แล้วนะครับหลักๆก็จะมาทัวร์ลงคือไม่พอใจว่าทำไมถึงไป featuring กับนักร้องไทยแค่นักร้องไทยก็ไม่อยากจะฟังแล้วอะไรประมาณนี้และที่สำคัญคือเพลงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับคนเขมรหลักๆคือคนเขมรเขาไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมาก และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวเขมรัตน์เสรีมนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ระบายอารมณ์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวอีกรอบประมาณว่าทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาทำเขาแค่อยากจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติในฐานะศิลปินเขมรคนหนึ่งก็เท่านั้น เขาพยายามจะหาความร่วมมือกับศิลปินต่างชาติเพื่อที่จะขยายตลาดศิลปะของเขมรถึงแม้บางคนจะยังไม่เข้าใจแต่ยังไงซะก็อยากจะพยายามฝากศิลปะของเขมรให้กับชาวโลกได้เห็นอะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าออกตัวมาตัดพ้อกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าคนเขมรบางคนก็มีการเข้ามาแห่แสดงความคิดเห็นกันนะครับบางคนก็ให้กำลังใจส่วนบางคนก็ยังคงสาปส่งเหมือนเดิมนะว่าไม่สมควรที่จะมาร้องเพลงร่วมกันกับศิลปินไทยอะไรประมาณนี้ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นศิลปินเขมรคนนี้เนี่ยมีการร้องเพลง featuring กับศิลปินไทย คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าผมคิดว่าไม่สมควรเราร้องเป็นภาษาเขาแต่ทำไมเขาถึงไม่ร้องเป็นภาษาเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะให้คนไทยดูถูกเราเราก็คงจะห้ามอะไรคุณไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ผมเห็นด้วยผมอยากเห็นคนไทยเต้นเพลงเขมรมานานแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากเห็นมานานแล้วสงกรานต์ในไทยที่เต้นกันในเพลงภาษาเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกแล้วไม่ฟังนี่มันเพลงสไตล์ไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำให้คนไทยดูถูกเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันน่ารังเกียจคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องฟังก็รู้ว่าไม่ดังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือจุดจบของเขมรอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าอยากจะสนับสนุนเขมรทำไมถึงไม่ยก เอ็ม วี มาถ่ายที่เขมรนี้ล่ะได้ยินว่าทั้ง เอ็ม วี ก็ถ่ายที่ไทยทั้งหมดเลยไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณทำให้คนไทยเห็นเราเป็นตัวตลกอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้คุณดังแล้วแต่คุณก็ถูกคนไทยดูถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศิลปินไทยที่ร่วม featuring กับคุณพวกเขาดังแค่ไหนทำไมคนเขมรไม่รู้จักสักคนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในระหว่างที่คนไทยกำลังดูถูกเราคุณดันไปร้องเพลงกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่แฟร์ก่อนหน้านี้แวนด้าร้องเพลงกับคนไทยมีแต่คนชมแต่ทำไมตอนนี้เขมรัฐร้องเพลงกับคนไทยทำไมถูกด่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปินไทยผมจะไม่สนับสนุนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมจะไม่ซีเรียสเลยนะถ้าหากคุณร้องเป็นเพลงเขมรทั้งเพลงแต่นี่คุณร้องไทยคำสลับเขมรคำแต่ดูศิลปินไทยทุกคนสิเขาร้องแต่คำไทยพวกเขาไม่สนับสนุนภาษาเขมรของเราเลยทำไมคุณถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ไปร้องเพลงกับพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้แวนด้าร้องเพลงกับคนไทยเธอถึงโดนยกย่องแต่ทำไมในตอนนี้ศิลปินแรปคนนี้กลับโดนสาปเอ้ยตรงนี้นะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าแวนด้านี่คือใครนะและเขาร้องเพลงกับคนไทยตอนไหนอะไรยังไงถ้าใครทราบก็ยังไงเม้นบอกนะด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าร้องเพลงด้วยกันน่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่นี่มันเป็นเพลงภาษาไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำเพลงอะไรโง่ๆยิ่งนานวันศิลปินของเขมรจะยิ่งตกต่ำลงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดเถอะบอกผมทีว่าคุณสระผมยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณร้องเพลงไม่เพราะเอาตรงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปทำเพลงให้ใครฟัง เพลงไทยแต่มีภาษาเขมร แต่คนเขมรก็ดันร้องเพลงไทย โอ้ยงง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากทำให้ดังเหมือนแวนด้าแต่ไม่รู้วิธีการที่ทำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรร้องภาษาไทย แล้วเมื่อไหร่จะมีคนไทยที่ร้องภาษาเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็เฉยๆ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเขมรจะฟังเพลงไทย มีคนเขมรเยอะแยะที่ชอบฟังเพลงไทย ชอบดูหนังไทย ชอบละครไทย ชอบดาราไทย ถึงแม้จะมีกระแสต่อต้านไทย แต่ยังมีคนเขมรอีกหลายๆ คนที่พร้อมจะสนับสนุนไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อประเทศไทยเกลียดเขมรแต่เขมรดันใช้ภาษาไทยในการร้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณทำให้เราโดนดูถูกอีกครั้ง มันแย่มากๆกับสิ่งที่คุณทำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศิลปินเขมรร้องภาษาไทย แต่ศิลปินไทยก็ยังร้องภาษาไทย เนี่ยนะที่บอกว่าทำเพื่อเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เคยเห็นศิลปินไทยร้องเพลงเขมร มีแต่เราเขมรนี่แหละที่ชอบเหลือเกินที่จะร้องเพลงไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมจะไม่ฟังเพลงนี้โดยเด็ดขาด จนกว่าจะได้ยินคนไทยร้องเพลงเขมร เพราะพวกคนไทยไม่เคยให้ค่ากับเรา พวกเขามักจะเอาของเราเป็นของเขาไปทั้งหมด และพอได้ไปก็หาว่าเราไปก๊อปปี้พวกเขามา พวกเขาเป็นชนชาติที่ชอบดูถูกคนอื่น อ่าหลักๆคอมเมนต์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็จะคิดเหมือนๆกันนะครับสำหรับคนเขมรก็คือไม่ค่อยพออกพอใจกันสักเท่าไหร่กับการที่ไอ้เจ้านักร้องเขมรเขมรัตคนนี้เนี่ยมา featuring กับศิลปินไทยแล้วก็ดันร้องเป็นภาษาไทย ผสมปนเปกับภาษาเขมรนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้าถามความคิดเห็นของนะนะก็คิดว่าน่าเฉยๆมากๆนะครับสำหรับเพลงนี้ก็คือเพลงก็คือเพลงนะครับ จริงๆก็อยากจะสนับสนุนซะด้วยซ้ำเอาตรงๆมันก็ไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยจะไม่ฟังเพลงเขมรกันนะครับเผื่อคนเขมรอาจจะยังไม่ทราบ ในแอปพลิเคชัน ติ๊ก เนี่ย มีเพลงเขมรดังๆที่คนไทยเอามาเล่นกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงวอนวัยรุ่น หรือว่าเป็นเพลงที่ลำไยไหทองคำเนี่ยชอบร้องกันอยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้ก็ เป็นภาษาเขมรนะครับ คนไทยก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ เวลาขึ้นดนตรีมาก็ลุกเต้นกันเย่เย่เย่ตามปกตินะครับไม่เห็นมีใครมาดราม่าอะไร แบบนี้ให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่เพียงแค่คนเขมรนี่แหละ ที่อยู่ดีๆก็มาไม่พอใจว่าศิลปินของเขมรมาร้องภาษาไทยนะครับ แต่สำหรับคนไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฉยๆแล้วก็ชิวๆมากๆ อยากจะร้องอะไรก็ร้องไปมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละสไตล์ส่วนตัวของศิลปินเขานะ ความชอบของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันก็แค่นั้นก็จะประมาณนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์แสดงความรู้สึกให้นะรู้หน่อยกันละกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนหน่อยกันละกันนะจ๊ะ แล้วสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีและสวีดัดครับอ้อลืมถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการคลิปของนาด้วยนะ ขอบคุณมาก